มาปลูกหอมแบ่งไว้กินกันยาวๆเลย ไม่ต้องไปซื้อนี่ก็ใช้ลังโฟมเก่านะครับกับท่อน้ำเก่าเจาะให้เป็นรูระบายน้ำนะครับในช่วงนี้ข้างล่างสุดเราก็ใส่กาบมะพร้าวใส่รองไว้สักประมาณ 1 นิ้วหรือ 2 นิ้วนะครับ เพื่อให้ระบายน้ำได้ดีข้างบนแล้วก็ใส่ดิน ของผมจะใส่ดินมูลไส้เดือนนะ ถ้าใครมีมูลไก่ก็โรยมูลไก่ไว้ผิวๆนะครับ จะได้โตไวนี่หอมแบ่งที่ผมตัดมาแล้วทำความเข้าใจก่อนนะครับ หอมแบ่งกับหอมหัวไม่เหมือนกันนะ หอมแบ่งที่เราซื้อจากตลาดมาเราก็มาตัดนะครับอ่ะเดี๋ยวยกให้ดูดีกว่าลืมถ่ายให้ดูนะครับ ตอนตัดแล้วเนี่ยตัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัดเมื่อวานนี้เองนะครับแล้วผมก็ใส่ไว้แต่ตัดประมาณนี้ ที่มันมีรากหัวอวบๆนะ เราใส่เข้าไป เดี๋ยวเขาจะแทงหน่อใหม่ขึ้นมา เราก็เก็บกินได้เรื่อยๆ พอเขาออกเยอะๆเราก็แยกหน่อเขาเอาไปรับประทาน หรือว่าแยกหน่อออกแล้วก็ชำใหม่เหมือนเดิม จะได้เก็บไว้กินนานๆทำกันง่ายๆแบบนี้แหละครับ เราก็ไม่ต้องไปซื้อเขาแล้ว กล่องดินนี้ใส่ไว้ว่าจะปลูกตั้งโอ เอาไว้ผัดกินอร่อยอร่อยกันไป ท่านใดชอบวิธีนี้ก็กดไลค์ให้หน่อยนะครับ พื้นที่น้อยก็ทำได้